ต้อนรับสู่ CMK Channel นะครับ วันนี้เราจะมาลองชิมมะพร้าวปั่นนมสด ว่าจะเหมือนในคลิป YouTube หรือเปล่าที่ต่อคิวยาวถึง 30 เมตร อยู่ย่านรังสิตนะครับ แต่อันนี้ไม่อยู่ย่านรังสิตครับ อันนี้อยู่บ้านงิ้วใหญ่ครับ มาดูว่าแม่ค้าเขากำลังทำอะไรนะครับ
ย้ายมาค่ะ
เพิ่งย้ายมา อ๋อ เริ่มต้นที่
ใส่นมข้น
ใส่นมข้น แล้วก็
น้ำตาล
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อม ต่อไปก็จะเป็นนมสดนะครับ นมสด นมสดคาร์เนชั่นนะครับ คาร์เนชั่นถ้าจะโฆษณาก็อย่าลืมช่อง CMK Channel นะครับ ติดต่อโฆษณาได้ ต่อไปก็เป็นน้ำแข็ง หลังจากนั้นก็ปั่นวืดๆ มะพร้าวน้ำหอมปั่น มะพร้าวปั่นนะครับ มะพร้าวปั่นนมสด เนี่ยมีลูกมะพร้าวโชว์ด้วย ร้านนี้ แม่ค้าก็อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าสวยสุดแล้วครับ
ฝามีแก้วอยู่บ่ มีฝาอยู่บ่ล่ะ
ไม่มี
เอาฝา
อ๋อ ไม่มีฝา ไม่มีฝาไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาฝา อ๋อ มีเติมน้ำมะพร้าวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
โอ้ มีน้ำมะพร้าวด้วย นี่มีเนื้อด้วย
ลูกมะพร้าวค่ะ
ถ่ายลูกมะพร้าว คุณแม่บอกว่าให้ถ่ายลูกมะพร้าวด้วย สาวสวยเหรอ อันนี้คือเจ้าของร้านน้ำแข็งใสนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะมารีวิว
ใช่
แล้วก็ถ่ายรวมมิตรไปเลยก็ได้
ถ่ายรวมมิตรไปเลยก็ได้ มีรวมมิตรด้วยนะ ปิดฝาไม่ อ๋อ ปิดฝาอย่างดี
ออกงานก็ได้นะคะ งาน
จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรีวิวรวมมิตรพรุ่งนี้นะครับ